สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนพับเฮลิคอปเตอร์กระดาษนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะครับผม ปล่อยลงมามันก็จะหมุนแบบนี้นะครับผมเหมือนใบ ใบพัดของเฮลิคอปเตอร์นะครับผมอย่างสวยนะครับผมหมุนลงมาแบบนี้นะครับผมเมื่อต้นคลิปพี่นนท์ก็ร่อนไปให้ดูแล้วนะครับผมว่าร่อนยังไงนะครับผมนี่ปล่อยลงมาเฉยๆเลยนะครับผมจากที่สูงนะครับผมหลายสีหลายอันก็ยิ่งสวยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกก็เอากระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งแผ่นนะครับผม แล้วก็ให้เราทำการวัดนะครับเราจะตัดเอากระดาษ ห้าคูณยี่สิบเอ็ด นะครับผม ความกว้างนะครับเราเอาความกว้างนะห้าเซนนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับห้าเซนนะครับให้เราทำเครื่องหมายไว้นะครับผมปึ๊บ ตรงกลางด้วยนะครับปึ๊บแบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครมีไม้บรรทัดยาวนะครับผมให้เราวัดแค่ข้างบนกับข้างล่างก็พอนะครับผม แต่ไม้บรรทัดพี่นนท์สั้นนะครับพี่นนท์ก็เลยวัดสามจุดนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าไม้บรรทัดใครยาวนะครับก็ อย่างนี้ได้เลยแล้วก็ขีดได้เลยนะครับผม เราก็จะมาขีดเส้นไว้นะครับปึ๊บประมาณนี้นะครับผม ปึ๊บนี่ เราใช้กระดาษแค่นี้นะครับผมแล้วให้เราทำการตัดเลยนะครับผม ให้เราตัดตามเส้นเลย ชึบโอเคนะครับผมนี่ พอเราตัดออกมาก็เหลือกระดาษแค่นี้นะครับผมกระดาษไซส์นี้นะครับความกว้างห้าเซนนะครับความยาวยี่สิบเอ็ดเซนนะครับผมโอเคนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เราทำการพับครึ่งกระดาษนะครับผมแบบนี้เลยปึ๊บ แล้วก็รีดนะครับ ปึ๊บนี่พอได้แบบนี้แล้วเราก็ทำการเปิดมานะครับผม แล้วก็วางในแนวตั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้เราทำการตัดกึ่งกลางนะครับผมแบ่งให้เท่ากันนะครับผมตัดลงไปนะครับ ปึ๊บ ตัดไปไม่ต้องสุดนะครับผมให้เราเหลือไว้ประมาณ ตรงนี้ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะครับผมให้เหลือไว้ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะครับนี่อย่างนี้นะครับผมเห็นไหม ให้เหลือไว้หนึ่งเซนครึ่งนะครับตรงนี้นะครับโอเค ให้เราหันกลับมาแนวนอนนะครับผมแล้วเราก็ตัดตามขีดนะครับแบ่งเป็นสามส่วนนะครับผม นี่นะครับให้เราตัดเข้ามานะครับผมตัดเข้ามาปุ๊บ ประมาณนี้นะครับตัดเข้ามาทั้งสองข้างเลยนะครับผมปุ๊บ เห็นไหมเราจะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับปุ๊บตรงนี้หนึ่ง สอง สามนะครับสามส่วนนี้เราต้องเท่ากันนะครับผมโอเคทำการตัดได้เลย เราก็ตัดเข้ามา ปุ๊บนี่นะครับประมาณนี้เลย ปุ๊บนี่ก็จะเท่ากันนะครับผมสามส่วนนะครับ โอเคพอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับให้เราทำการพับเข้ามาเลยครับผมปุ๊บ พับเข้ามาข้างละครึ่งนะครับแบบนี้นะครับผมข้างนี้ก็พับมาประกบเลยนะครับปุ๊บ นี่นะครับพอสามส่วนเราแบ่งกันเท่ากันนะครับพับเข้ามามันก็จะเท่ากันแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลยโอเค โอเคนะครับให้เราเอาไม้บรรทัดมาวัดอีกรอบหนึ่งนะครับผมปุ๊บ แล้วเราก็ทำสัญลักษณ์ไว้นะครับผมหนึ่งเซนครึ่งนะครับหนึ่งเซนนะ นี่หนึ่งเซนกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับทำสัญลักษณ์ไว้แบบนี้เลยปุ๊บนี่นะ โอเคเราก็ทำสัญลักษณ์ทั้งสองข้างเลยนะครับ โอเคนี่เห็นไหมแบบนี้นะครับ พอเราทำสัญลักษณ์ได้แบบนี้แล้วนะครับให้เราทำการตัดเข้าไปเหมือนเดิมนะครับแบ่งเป็นสามส่วนเหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับผม เราทำการตัดเข้าไป ปุ๊บนี่แบบนี้นะครับทั้งสองข้างเลยแบ่งให้เท่ากันนะครับทั้งสามส่วนนะ ปุ๊บนี่โอเคนะครับ แล้วก็พอได้แบบนี้แล้วให้เราทำการพับเข้าเหมือนเดิมเลยนะครับผม ปุ๊บ ปุ๊บนี่นะครับ ฝั่งนี้ก็พับเข้าเหมือนกันนะครับผม ง่ายๆนะครับผม สำหรับเฮลิคอปเตอร์กระดาษอันนี้นะครับผม ปึ๊บ ปึ๊บนี่โอเคนี่แค่นี้เราก็ได้แล้วนะครับตรงหัวนะครับผมข้างบนนะครับให้เราทำการพับลงมาแบบนี้เลยครับ ปึ๊บตรงๆเลยนะครับแล้วก็บีบ ปึ๊บรีดตรงนี้นะครับ พอได้แบบนี้ให้เรากลับด้านมานะครับผมพับสวนกันนะครับคนละด้านนะครับปึ๊บแบบนี้ ปึ๊บ โอเคนี่แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับผม นี่มันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ แบบนี้เลยนี่เราจะพับสีอะไรก็สวยหมดเลยนะครับผมยิ่งพับหลายสีนะครับผมปล่อยลงมาทีเดียวเป็นหลายสีสวยมากนะครับผมถ่ายรูปกันได้ถ่ายวิดีโอกันได้นะครับผมถ่ายแบบสโลว์ยิ่งสวยนะครับผมโอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเฮลิคอปเตอร์กระดาษนะครับผมเป็นของเล่นนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์นะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ